พัดผ้าไม่ต้องหมดก็ได้แค่นั้นแหละ แค่นี้ เครื่องมา
อันดับแรกเราจะมาหั่นเครื่องในไก่กันก่อนนะพอดีคำ หั่นยังไงก็ได้ครับไม่ติด นะครับ ชิ้นใหญ่ๆหน่อยครึ่งเดียวพอตัด เพราะว่า
หัวใจมันก็ แบ่งครึ่งเลยก็ได้นะครับ ครึ่งใจเฮ้ยอะไรของมัน ครับ บ้านเหลืองชิ้นใหญ่ ใหญ่เกินไปก็ไม่ดี เอาหมด นี่เอาหมด เม็ดเหมือนเอาหมดครับ เรียบร้อย ตามก็ได้นะครับ อันนี้โคกมันอยู่ข้างบนขี้เกียจขึ้นไปเอา กดเข้าไปอย่างนั้น ได้เหมือนกันนี่พอแหลกแต่ผมไม่ได้เอาละเอียดให้ผมเอา เข้าบนบุกประมาณนี้ นี่ตามเรียบร้อยนะครับเป็นพริกขี้หนูประมาณ20 เม็ด พริกชี้ฟ้าแดงประมาณ3 เม็ดนะครับโขลก พอหยาบๆนะฮะ3 ต้น3 กอ 4 กอ 5 กอ 6 6 มาแล้ว หั่นตะไคร้ ใครหั่นแล้วก็เอาไปโขลกรวมกับพริกก็ได้นะได้หมดผมอยากกินแบบนี้ อยากกินหยาบๆ กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลง ช่องลูกถ่ายแม่ทำ by นายทรายนะครับวันนี้เราจะมาทำ ผัดตะไคร้เครื่องในไก่นะครับผม น้ำมันหมูครับ นี่ อ้าว ใส่กระเทียมนะครับที่เรา ทุบเมื่อกี้นะครับแล้วก็พริกขี้หนู น้ำสต๊อกครับ เครื่องในไก่ครับผม ซื้อมาที่ตลาดตอนเช้า30 บาท กินได้ประมาณ2 คนนะฮะเนี่ย ถึง4 คน ซีอิ๊วดำครับผม ประมาณ1ช้อนชา ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ถ้ามันได้กลิ่นนะผมอยากให้ได้กลิ่นนะเหลือเกิน ร้ายกาจนักนะ ใส่ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ได้อีกนาทีกว่าๆนั่น นั่นน่ะ น้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะผงปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะนะครับผม โอ้สีมันได้เลยเว้ย ผัดงวดมาอีกสักหน่อยเนาะ รอเครื่องในไก่มันสุกสักนิดหนึ่ง ทำร้ายจิตใจกันเกินไปหรือเปล่า โอเค ตัดน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันได้เลย ครับ ไม่ต้องหมดก็ได้หรอกแค่นี้แหละ แค่นี้ เอาเครื่องมาเครื่อง โอ้โห เป็นอันเสร็จนะครับ ผัดตะไคร้เครื่องในไก่นะครับ สีสันมัน ซีดมากเลยนะครับผมหาก ดูแล้วชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน สวัสดีครับ